สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง oulongxan เด้อทุกคน น้องอูมีข่าวดีจะบอกทุกคน คือน้องอูถูกหวย น้องอูถูกหวยทุกคน แบบก็บ่คิดว่าตัวเองสิซื้อ แล้วก็บ่คิดว่าตัวเองสิถูก ก็คือแบบว่ามื้อวานนี้เนาะ เอ้ย บ่แม่นมื้อวาน มื้อก่อนๆ หั้นก็คือพี่โรดนั้นถูกควาย ไปมัดควาย แล้วโตควายอันไปเฮ็ดท่าใดบ่ฮู้ แล้วเฮ็ดให้ขาหักหั้นนะทุกคน แล้วทีนี้ละอันอูละเห็นอันพี่โรดเอาลงว่าอันผ่าตัดอันเดอหั้นนะ แล้วอูละโทรหาเอื้อยวัน โทรหาเอื้อยวัน แล้วบัดนี้ละโทรหาเอื้อยวันว่าพี่โรดเป็นหยังอันใด พี่วันก็ว่าพี่โรดอันไปมัดงัวแล้วไปเฮ็ดท่าใดบ่ฮู้ แต่ว่าโตงัวหั้นมัน โตควาย เอ้ย บ่แม่นโตงัว โตควาย โตควายเด้อทุกคน เว้าผิด ควายหั้นแล้วมันเลยเฮ็ดให้พี่โรดหั้นขาหักซี้นะ แล้วได้ผ่าตัด แล้วบัดนี้เอื้อยวันละบอกอูว่า เออ อันอู อันซื้อเลขควายเฮอแด่เด้อว่าซี้ ซื้อเลขควายเฮอแด่เด้อว่าซี้ แล้วบัดนี้ละอันซื้อเลขควายเฮอแด่ว่าซี้ อูละว่าโอเคซี้ แล้วเอื้อยวันว่า แต่ว่าพี่อะบอกโต่ยไปแล้วว่าให้ซื้อเลขควายให้ ซี้หั้นนะ เอาหลักใส่แหน่เด้อ เอาหลักเด้อก็ได้ซี้หั้นนะ แล้วบัดนี้ละอูละบอกโต่ย อูละถามโต่ยว่า เออ อันพี่วันโทรหาโต่ยบ่ อันใดซี้หั้นนะ โต่ยละบอกว่า เออ โทรอยู่ ข้อยโทรหาลาวอยู่ ลาวบอกให้ข้อยซื้อเลขให้ ข้อยละว่า เออ ซื้อให้เอื้อยวันแหน่เด้อว่าซี้ อูก็บ่ได้สนใจเนาะ แล้วบอกให้โต่ยให้เป็นคนซื้อให้ แล้วมื้อวานนี้ละออโต้ไห้ ไห้ ไห้แท้ไห้ว่าทุกคน บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง อยู่ซื่อก็ไห้ ไห้แท้ไห้ว่า จนแม่จันได้เอาฝ้ายมัดแขนมามัดแขนให้นะลูกเนาะ เมื่อวานลูกไห้แม่นบ่ เอ้ย เมื่อวานลูกไห้ แล้วบัดนี้ละอันเอาฝ้ายมัดแขนมามัดให้ละ อันอูหั้นละคิดสะเดือดได้ว่า อ๋อ เอื้อยวันว่าซื้อเลขควาย แล้วถามโต่ย โต่ยว่าโต่ยซื้อให้เอื้อยวันแล้ว แล้วอูก็เลยมานั่งคิดว่า อูหั้นพอดีแม่จันหั้น อูบ่มีเงินจักกีบในบัญชีทุกคน มื้อวานนี้นะ บ่มีเงินจักกีบในบัญชีละ แม่จันหั้นละโอนค่าแม่นหยังให้ฮู้แหละ เป็นเงินที่โต่ยไปซื้อเครื่อง ละโอนให้โต่ย แล้วเอามาโอนให้อู 200,000 โอนให้อู 200,000 แล้วบัดนี้ละ อูละมาคิดสะเดือดได้ว่า ซื้อหวย เดี๋ยวสิลองซื้อตามพี่วันเบิ่ง อูหั้นนะ สิลองซื้อตามพี่วันเบิ่ง บางเทื่อถูกซี้หั้นนะ แต่ก็บ่ได้คิดว่าสิถูกดอก เพราะว่าอูถามโต่ยว่าโต่ยหั้นซื้อเลขให้พี่วันละบ่ โต่ยละบอกว่าซื้อเลขให้พี่วันแล้วซี้หั้นนะ อูก็เลยว่า เออ ซื้อเลข แล้วบัดนี้อูก็มานั่งคิดว่า ลองซื้อตาม ว่าปกติหั้นนะ โต่ยหั้นนะเป็นคนที่จะบ่มักให้อูซื้อหวย อูหั้นนะก็บางเทื่อก็จะลักซื้อหวยทุกคน บางเทื่อก็จะลักซื้อ แล้วก็คือจะแบบคันบ่ถูกแล้วก็บ่บอกเลยซี้หั้นนะ สิเป็นประมาณนี้หั้นนะ แล้วบัดนี้อูก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวเอาเงิน 200,000 แหละ เดี๋ยวอูซื้อหมดนี้เลย อูว่าเด้ เดี๋ยวซื้อหมดนี้เลย แล้วกะเดี๋ยวถ้าบ่ถูกแล้วกะเฮาก็เงียบๆ ไปเลยซี้หั้นนะ คันถูกแล้วกะจั่งซี้ ບັງເອີນທຸກຄົນ ຊື້ລະຖືກບາດນີ້ນະ ປາດ ນ້ອງອູເອົາໂຕ ນ້ອງອູກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າມັນຊິອອກນະທຸກຄົນ ບໍ່ຄິດອີ່ຫຼີ ແບບຫ້າວຊື້ໄປຊື່ໆ ຖືກທຸກຄົນ ປາດ ຖືກຫວຍ ໄດ້ 3 ລ້ານທຸກຄົນ ໄດ້ 3 ລ້ານ ລອດຕາຍໄປທຸກຄົນ. ນ້ອງອູບໍ່ມີເງິນຈັກກີບໃນບັນຊີມື້ວານນີ້ນະ ບໍ່ມີອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ແມ່ຈັນໂອນໃຫ້ຫັ້ນລະ ເອົາເງິນຫັ້ນລະໄປຊື້ຫວຍ. ອັນອູຄິດວ່າລອງຊື້ຕາມເບິ່ງຫັ້ນນະ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນພີ່ວັນກໍຄືວ່າຝັນເລື່ອງອີ່ຫຍັງວະ ກໍຊື້ແລ້ວກໍຖືກຊີ້ຫັ້ນນະ. ແລ້ວວັນນີ້ມາລອງຊື້ອັນເລກອອກເລກຄວາຍ ອັນແບບພີ່ວັນບໍ່ເຄີຍຊື້ເລກຄວາຍຊີ້ລະ ອັນພີ່ໂຕ້ຍຊື້ໃຫ້ພີ່ວັນ ແລ້ວອູກໍເລີຍລອງລັກຊື້ຕາມ ສຸດທ້າຍຖືກທຸກຄົນ ປ້າດ ຖືກເລກ 3 ລ້ານ. ນ້ອງອູແບບເກີດມາບໍ່ເຄີຍຖືກເລກຫຼາຍໄປຈັກເທື່ອ ອັນນີ້ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ນ້ອງອູຖືກຫວຍຫຼາຍຂະໜາດນີ້. ອັນໂຕໂຢ້ຍວ່າ ປ້າ ຂ້ອຍໂອນເງິນໃຫ້ເຈົ້າ 200,000 ຕອນ ອັນເງິນຄ່ານັ້ນ 200,000 ແລ້ວເຈົ້າໄປຊື້ເລກໝົດ. ອູໄປຊື້ເລກໝົດທຸກຄົນ. <laughs> ຄິດວ່າຄັນຖ້າມັນບໍ່ອອກກໍຄືແບບຈະບໍ່ບອກໃຜເສຍນະ ງຽບໄປເລີຍເສຍນະ. ສຸດທ້າຍຖືກເລກ ໂອ້ຍ ແບບ ແຕ່ວ່າພີ່ວັນກໍຖືກເດີທຸກຄົນເດີ ໂຕໂຢ້ຍກໍຊື້ໃຫ້ພີ່ວັນ ພີ່ວັນກໍຖືກ ພີ່ວັນກໍຖືກ 3 ລ້ານ. ອູຫັ້ນແບບ ແຕ່ວ່າອູຫັ້ນເປັນຄົນບໍ່ເຄີຍຊື້ເລກ ບໍ່ເຄີຍຊື້ເລກຫຼາຍຂະໜາດນີ້ຈັກເທື່ອ. ປົກກະຕິອູກໍຊື້ໂຕລະ 1000 2000 ຊີ້ນະ ຄັ້ງນີ້ອູຊື້ຫວຍຫຼາຍແຮງ ແບບອູຊື້ໝົດເລີຍຊີ້ນະ ທັງທີ່ອູບໍ່ມີເງິນຈັກກີບ ແຕ່ວ່າອູຊື້ໝົດເລີຍ. ແລ້ວແບບອູກໍສ່ຽງດວງວ່າຖືກກໍຖືກ ບໍ່ຖືກກໍຢ່າຊີ້ຫັ້ນນະ. ລະເກືອບບໍ່ໄດ້ຊື້ແລ້ວມື້ວານນີ້ ຈົນມັນຊິປິດແລ້ວນະ ເວລາມັນໃກ້ຊິໝົດແລ້ວນະ ອູຫັ້ນໄປຊື້ຫັ້ນນະ ເພາະວ່າອູກໍບໍ່ໄດ້ຄິດເດ້ວ່າອູຊິຊື້ເດ້ ເພາະວ່າອັນອູກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າອູຊິຊື້ຫັ້ນນະ ແລ້ວແບບອັນພໍດີແບບວ່າຄິດສວດ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າຊື້ຊື່ໆ ແລ້ວສຸດທ້າຍຖືກ ປ້າ ຕື່ນເຕັ້ນເອົາແທ້ເອົາວ່າ ບໍ່ເຄີຍຖືກຫວຍຂະໜາດນີ້ຈັກເທື່ອ ນີ້ເປັນຄັ້ງແລກທີ່ຖືກຫວຍ ໄດ້ເງິນ 3 ລ້ານກີບທຸກຄົນ ປ້າ 3 ລ້ານກີບ. ນ້ອງອູເຄີຍຖືກຫວຍສູງສຸດບໍ່ເກີນ 180,000 ທຸກຄົນ ບໍ່ເກີນ 180,000 ຄັ້ງນີ້ຖືກ 3 ລ້ານ ປ້າ <laughs> ຊື້ນຳນ້ອງຕິກຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ນ້ອງຕິກສາວຂາຍຫວຍຫັ້ນນະ ຊື້ນຳນ້ອງຕິກຫັ້ນແຫຼະ. ກຸກກິກກໍຖືກ ກຸກກິກຫັ້ນຖືກ 2,000 ກີບ ກຸກກິກຊື້ 2,000 ກີບທຸກຄົນ. ດຽວຈະໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງອອໂຕ້ເດີ ອອໂຕ້ມື້ວານໄຫ້ແທ້ໄຫ້ວ່າ ດຽວໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ສ່ວນພີ່ອາແນ່ຫັ້ນກັບແລ້ວເດີທຸກຄົນເດີ ພີ່ອາແນ່ຫັ້ນກັບມື້ເຊົ້ານີ້. ຝາກທຸກຄົນໄປເບິ່ງຄລິບພີ່ອາແນ່ເດ້ ພີ່ອາແນ່ອາດຈະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ລົງຄລິບທີ່ມາຫານ້ອງອູ ແຕ່ວ່າບອກເລີຍວ່າມ່ວນແຮງ ມາຫານ້ອງອູນະ ເປັນຄລິບທີ່ອາດຈະແຕກຕ່າງຈາກນ້ອງອູທີ່ຖ່າຍກັບພີ່ອາແນ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າອັນຄລິບພີ່ອາແນ່ມາຫານ້ອງອູຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ໂຕ້ ອອໂຕ້ເອີຍ ໂອ້ຍ ເອີຍ ໄປ ອີ່ແມ່ພາໄປຫາຕຸຈັນເນາະ. ເຮົາຢູ່ເທິງນີ້ ອີ່ພໍ່ກໍບໍ່ສົນໃຈ ອີ່ພໍ່ນອນຢູ່ເນາະ <laughs> ອີ່ພໍ່ນອນຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອອໂຕ້ ທຸໆ ໄວ້ລູກ ທຸໆ ໄວ້ ທຸໆ ທຸ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ອາກາດໜາວທຸກຄົນ ອາກາດເຢັນຢູ່ລ້ອງຊານ ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຊຸດອັນນີ້ໃຫ້. ອັນນີ້ເປັນຊຸດແມ່ວານິດາຝາກມາໃຫ້ແຕ່ອັງກິດເດີ ຊຸດຍາຍດາຝາກມາໃຫ້ອອໂຕ້ເນາະ ອອໂຕ້ໃສ່ທຸກຊຸດເລີຍ ຄັບໝົດແລ້ວເນາະລູກເນາະ. ເລີ່ມຄັບແລ້ວ ເຫັນບໍ່ ຂາໂສ້ງກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ລະ <laughs> ເພາະວ່າອອໂຕ້ ດຽວນີ້ນ້ຳໜັກອອໂຕ້ໄດ້ 4.5 กิโลแล้ว ตอนเกิดมาได้ 3 กิโล ตอนนี้ 1 เดือนกับ 15 วัน 1 เดือนกับ 15 วัน 15 วัน 16 วัน ได้ 4.5 กิโลแล้ว กินนมแม่ล้วนนะคะ ເນາະລູກເນາະ. ໄປຫາແມ່ຈັນໄປ ເຮົາໄປຫາຕູ້ຈັນເນາະ ເຮົາໄປຫາຕູ້ຈັນກັນເນາະລູກເນາະ. ເອີຍ ເອີຍ ຢາກກິນນົມບໍ່ນີ້ ແມ່ເອົານົມມາກິນເດີ. ນີ້ທຸກຄົນ ໂຕໂຍ້ຍວ່າຊິເມືອວຽງ ມື້ນີ້ຍັງບໍ່ເຫັນເມືອ ປານນີ້ຈັກຊິໄດ້ເມືອບໍ່ໄດ້ເມືອ ເປັນຮູບເປັນຮ່າງແລ້ວ. ນີ້ ເປັນຮູບເປັນຮ່າງແລ້ວ ຜັກບົ້ງກໍເລີ່ມງາມລະ. ດຽວມື້ອື່ນຊິລອງເຮັດເມນູ ອັນໃດເຂົາເອີ້ນອັນໃດວະ ເຄີຍໄປກິນຢູ່ໄທ ຢູ່ແມ່ฮ่ອງສອນນະ ແຊບໆ ເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ຍ ແລ້ວກະຂົ້ວ. ແຕ່ກ່ອນໄປກິນມັນຊິມີຍຳໄຂ່ເຄັມ ມີເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ຍ ມີຂົ້ວຜັກບົ້ງ ມີຜັດອັນໃດກໍມີນະ. ດຽວຊິເຮັດສູ່ອີ່ແມ່ກັບພໍ່ກິນກ່ອນ.
ມື້ວານນີ້ຄັກ ບົງຜັກນະ. ບໍ່ແຫ້ວ. ອັນນີ້ເອົາໄປເຊີ ອັນນັ້ນແມ່ຊິປູກນັ້ນໃຫ້ລູກ.
ແມ່ຈັນຫາກະຮູ້ມື້ເຊົ້ານີ້ວ່າອູ້ຖືກເລກ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ຄິດໄດ້ວ່າຊິຖືກ ຫາວ່າຊື້ຊື່ໆ ຈົນເວລາຊິໝົດແລ້ວນະ ຊື້ມື້ວານວົນແຕ່ອໍໂຕ້ ອັນ ອໍໂຕ້ໄຫ້ນະມື້ວານນີ້ເນາະ ໄຫ້ແທ້ໄຫ້ວ່າເນາະ ວົນອໍໂຕ້ເອົາແທ້ວ່າລະ ອັນລອງຊື້ເບິ່ງດູ ບາງເທື່ອຖືກວ່າຊັ້ນເດ້ ຖືກແທ້.
ຖືກຕຳວາດອີກໄດ໋.
ຖືກຕຳວາດ. ໂຕໂຍ້ຍຊື້ໃຫ້ໄອ້ວັນລະ ເຮົາກໍລອງມາຄິດຊື້ ໂຕໂຍ້ຍວ່າ ປ້າ ເຮົາວ່າຂ້ອຍຊື້ຊື່ໆໄດ້ ຄັນຂ້ອຍຄິດວ່າຄັນມັນບໍ່ຖືກແລ້ວຂ້ອຍກໍຊິບໍ່ບອກເຈົ້າ ຊົ່ວຄືໝາເນາະ ໂຕໂຍ້ຍ <laughs> ເງິນແຮງບໍ່ມີ ເຈົ້າຍັງເອົາໄປຊື້ເລກບົນເນາະ ໂຕໂຍ້ຍ. ເອີ ໂຕໂຍ້ຍມັນເປັນຄົນທີ່ບໍ່ມັກເລກ ມັນແບບ
ມັນນາງຄຳ ອັນນີ້ຫັ້ນ ມັນມີມາສາມແກ່ນກ່ອນ ລູກຫາກຢ້ານມັນບໍ່ອັນນີ້.
ບໍ່ແມ່ ເຮັດອັນນັ້ນມັນບໍ່ແຂງແຮງແມ່.
ໂອ້ ແຂງແຮງໂຄດເລີຍ.
ພຸ້ນນະ
ໂຄດແຂງແຮງເລີຍ.
ແມ່ຈັນເອົາໝາກເຜັດນຳປ້າດາວມາບົງ. ສະຫຼັດອີ່ແມ່ຄືອອກອັນນັ້ນແມ່.
ຍັງວ່າແມ່ຊື້ມາລະສອງຖົງລະ ຊິຟ້າວເສຍຫຍ້າ ມື້ອື່ນນີ້ເລີ່ມຕົ້ນເສຍຫຍ້າ ປູກຜັກລະ ຫວ່ານແກ່ນຜັກລະ. ໂອ້
ມື້ອື່ນນ້ອງອູ້ຊິເຮັດອັນນັ້ນທຸກຄົນ ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ຍ ຊິເຮັດແທ້ໆ ເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ຍແລ້ວກໍຜັກບົ້ງ. ອູ້ ແມ່ຍ່າອອກຫຼາຍແລ້ວແມ່ເອີຍ.
ຫຍ້າອອກອະແມ່.
ບໍ່ຕ້ອງຫຼົກມັນ ແມ່ຫຼົກໄປປູກ.
ໂອ້ ແມ່ ຜັກຫື່ນອອກບັກຫຼາຍໆ ແມ່ ເບິ່ງແມ່.
ຜັກຫື່ນນະ ແມ່ຊິໄປເຮັດນ້ຳແລ້ວໄປປູກ.
ຜັກຫື່ນອອກຫຼາຍແທ້ວ່າທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຜັກຫື່ນທຸກຄົນ.
ໄປປູກ.
ໃສ່ເບິ່ງ ນີ້ ອັນນີ້ເປັນຜັກ ອັນນີ້ກິນໄດ້ເດ້ນີ້ ຜັກຫື່ນ. ອັບເດດສວນທຸກມື້. ແມ່ກໍຍັງບົງໄດ້ຢູ່ແມ່ ສ່ຳນີ້ຜັກອັນນີ້ແມ່. ຜັກອັນ ຜັກກາດນີ້ນະ. ເອີ
ໄປກັບແມ່ເຮືອທາມັນເຍີະ.
ເອົ້າ ເຮົາກໍເອົາກະດຽວອີແມ່ຊະໄປບົງ ບໍ່ບົງເລີຍວະນີ້.
ບົງແລ້ວບໍ່ ມື້ນີ້ນະຊິບົງ.
ເອີ
ມື້ວານນີ້ຫຼາຍວຽກ.
ໂອ້ ກໍບໍ່ມີເວລາເຮັດຊ່ວຍແມ່ນະ. ແອນ້ອຍກໍໄຫ້ເອົາແຕ່ລູກ. ນີ້ ເລີ່ມຄືຂຶ້ນມາແລ້ວນະແມ່ເນາະ. ໂຕໂຍ້ຍ ອູບອກໂຕໂຍ້ຍວ່າຄັນຢາກເຮັດຕູບແລ້ວໄວແລ້ວໄປວຽງລະຟ້າວໄປຟ້າວມາ ໄປເອົາເຄື່ອງລະຟ້າວມາ ບໍ່ຊັ້ນພໍ່ຟອງບໍ່ມີໄມ້.
ເຮັດກໍເຮັດໄປກ່ອນ. ຟ້າວຫຼາຍແລ້ວ ໝົດຈັ່ງຄ່ອຍມາ.
ໂຕໂຍ້ຍວ່າຄັກຂະໜາດເນາະ ໄດ້ກິນເອົາແທ້ເອົາວ່າພຸ້ນນະ ຜັກກາດຫັ້ນ. ສັ່ງໝາກບວບຫັ້ນ ອັນ ມັນປູກແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ນະທຸກຄົນ ບໍ່ອອກ ບາງອັນກໍອອກ ບາງອັນກໍບໍ່ອອກ. ສ່ວນອັນຫຼາຍໆຄົນວ່າ ເພິ່ນວ່າເຫັນວ່າອັນເພາະໝາກຫຸ່ງຢູ່ໃສວ່າຊັ້ນ ບໍ່ເຫັນ ອັນ ບໍ່ເຫັນຊ້ຳ ຢູ່ແຈຫັ້ນທຸກຄົນນີ້ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ອອກດີປານໃດ ຕ້ອງໄດ້ເອົາຝຸ່ນໄປໂພະອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ໂອ້ ຈັກໜ້ອຍດຽວໄດ້ມາຫຼົກຫຍ້າໃສ່ອີແມ່ແຫຼະ. ຄັນອໍໂຕ້ມັນໃຫຍ່ມັນຄໍແຂງ ເອົາເຈ້ພາດເສື້ອບ່າກໍຍັງໄດ້ນະເນາະ.
ນີ້ຜັກອັນນີ້ແມ່ເໜັບໄປນີ້
ເໜັບເອົານີ້ເລີຍວ່າແມ່.
ມັນຝົນຕົກແລ້ວຍູ້ມັນມາແລ້ວມັນອັນເຮັດໃຫ້ຕື່ນ.
ຝົນຕົກເອົາດິນແຂງ.
ແມ່ນລະເຮັດເອົາອອກເດ້.
ຝົນຕົກເຮັດໃຫ້ດິນແຂງ. ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ຈີ້ມໝົດຜັກນີ້ນະແມ່ເນາະ.
ໄດ້ມື້ເຊົ້າແມ່ຈີ້ມນ້ຳນະ.
ແມ່ບໍ່ໄດ້ມາເຂົ້າຕິ?
ມາເດ້ ມາຖ້ວຍໜຶ່ງ ເປັນເດ້.
ຢາກເຮັດເມນູໃຫ້ອີພໍ່ກິນນະ ເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ຍກໍຊິແຊບ. ຕົ້ມເຂົ້າຊື່ໆນີ້ນະ ຜັກເຫັນຜັກບົ້ງນີ້ນະ ເປັນຕາແຊບ.
ໂອ້ຍ ມາບໍ່ຢາກໜຶ້ງກໍບໍ່ໜຶ້ງ
ເນາະ ເອົາໄວ້ໜຶ້ງມື້ອື່ນກໍໄດ້ເນາະ.
ไปแล้วเนาะ โอ้คักๆๆ ປູກອັນຜັກອັນມື້ນັ້ນນະ ປູກຜັກອັນນີ້ໝາກເລັ່ນນະ
ເນາະ. ເດ້ ໝາກເລັ່ນນ້ອງອູ້ເພາະອອກອະເດ້ ມື້ວານນີ້ແມ່ເອົາໄປບົງ. ນ້ອງອູ້ສັ່ງອັນ <laughs> ສັ່ງອີກແລ້ວ ອີແມ່ຊິວ່າ ອັນແກ່ນຕາເວັນຫັ້ນນະແມ່ ປູກແລ້ວດອກງາມຫັ້ນນະ. ເຮົາຊິເອົາມາເຮັດ ເຮົາຊິເອົາປູກ ເຮົາຊິເຊີກອັນນັ້ນ ປູກນຳສວນນີ້ ປະດັບປະດາສວນນີ້. ແກ່ນໜຶ່ງ 2000. ອັບເດດສວນໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ.
ຄ່ອຍປູກຄ່ອຍເໜັບໄປຊີ້ແຫຼະ. ເວົ້ານຳພໍ່ແມ່ວ່າ ອີພໍ່ບໍ່ຟ້າວໄປ ແມ່ເຮົາຊິໄປອັນນັ້ນລະ ອີແມ່ເພິ່ນຊິບົງຜັກ.
ອີພໍ່ຊິໄປເສີ?
ລາວຊິໄປອັນເຮັດສວນ ມື້ໜ້າອີພໍ່ຈັ່ງໄປຊີ້.
ເອີ.
ເຮົາຊິໄປເບິ່ງໝາກປີອັນນີ້ມາເຮັດກິນຊີ້. ອັນນີ້ແມ່ເອົາແວກຂູດອັນນີ້.
หนาวมันหนาวหัวใจ ข้างในของคนชรา น้องมีเพียงน้ำตาปลอบใจ ໂອ້ຍ ຊິບອກໂຕໂຍ້ຍບໍ່ເຮີເມືອກ່ອນມື້ນີ້. ມື້ອື່ນຈັ່ງເມືອ ຄ່ຳລະ ເຮີໂຕໂຍ້ຍມາເອົາອັນນັ້ນໃຫ້.
ໄປເຫັນເຫຍເຫັນຮວຍ ຜູ້ໃດເກັບມາ ເກັບມາ. ກໍຫຼາຍເຕີບກວ່ານີ້ເຕັມແຖວນີ້. ເພາະວ່າແມ່ຈະປູກເຮັດຊີ້ຫັ້ນນະ ມັນເປັນແລວຂອງອັນ ເປັນແລວຂອງອັນໝາກນາວ.
ຜັກອັນນີ້ກໍເລີ່ມງາມແລ້ວທຸກຄົນ ຜັກກາດນີ້. ພໍ່ຟອງກັບລູກຊາຍເພິ່ນກໍກຸມພາກັນເຮັດອັນໂຄງຮ່າງມັນຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ໂຄງຮ່າງຕູບຢູ່. ແມ່ຈັນກະບົງຜັກ ນ້ອງອູ້ກໍຊິມາຣີວິວ ມາຣີວິວທຸກມື້ໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າທຸກຄົນຊິເບື່ອບໍ່ເນາະ. ໂອ້ ແມ່ຝົນຖືກອັນດອກຜັກງາມອີກກະແມ່ເອີຍ. ນີ້ທຸກຄົນ ໝາກບວບອອກຢູ່ທຸກຄົນ ແຕ່ອອກບໍ່ງາມປານໃດ. ເລີ່ມອອກລະ. ອຸ້ຍ ແມ່ອອກກໍແມ່. ໄອ້ແນ່ໄປຄອບປ້າດາວ ປ້າດາວພັດບໍ່ຢູ່.
ຄອບບໍ່ໄດ້ຄຳ ແມ່ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳໄດ້ຫັ້ນນະຄຳ.
ເອີ.
ແມ່ລະອຸກເຈີຂຶ້ນຮອດວ່ານັດດຽວແລ້ວ ພະບັນບິນໂທ.
ເອີ ນັດດຽວພັດມີເຈີກັນເນາະ.
ແມ່ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ຄອບເພື່ອແດ່.
ເອີ.
ໂອ້ຍ ແມ່ລະວ່າ ບັດເມີແລ້ວແມ່ຈັ່ງມາ ຜັກຂີ້ຜັກເຈັບເບາະເບິ່ງຫັ້ນນະ.
ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າໄປຂັງບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໄປມື້ນີ້.
ເອີ
ບໍ່ ມີໄດ້ໄປ ກ່ອຍເຫັນວ່າເຫັນຫູເຈີ.
ເພຍແນ່ລາວໄປລາວບໍ່ເຫັນ ລາວບໍ່ເອີ້ນເບິ່ງຫັ້ນນະ.
ເອີ
ເຮົາມື້ເຊົ້າ
ແມ່ກໍໄດ້ຍິນຢູ່ຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນເດ້
ເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໄປ ບໍ່ໄດ້ໄປຂັງ.
ຢ່າບໍ່ເປັນເດີ.
ໂດຍ ຊະນະ
ຊະນະ ຊະນະ. ໂດຍ
ປ້າດາວມີເສຍເຈີເຮີ ໄມ່ໄດ້ມັດແຂນເຮີລູກວ່າຊິ.
ເຮົາມາແຊມເຊີອັນເຮົາປູກແລ້ວມັນອອກຢູ່ເດ້.
ເອາະເລີຍວັນນີ້ນະ ເອາະແນວນີ້ ມີເອາະຂອງກັນນະ ມີເອາະຈະແກ່ນ.
ນີ້ ແລ້ວນາງຄຳມັນວ່າບໍ່ຄັກເຈີ ມາແຕ້ມຊະອີກ. ແຕ່ວ່າອອກຊິຄັກບໍ່?
ຄັກແທ້ ໃຫ້ມັນອອກອາລະເບ ອາລະເບນະ ມັນມີເອາະເລີຍຂອງກັນນະ.
<laughs> ອາລະເບ ອາລະເບ.
ມັນມີເອາະອາລະເບຫັ້ນຕິ.
ຜັກບົ້ງກຳລັງງາມ ທີ່ໄດ້ຄົວກິນຜັກບົ້ງ
ຄັກຂະໜາດເນາະ. ຫອມລາບນີ້ຫັ້ນ
ຜັກບົ້ງ
ຜັກບົ້ງນີ້ ມັນຂີ້ໄກ່ສົດເດ້.
ປ້າດາວໃສ່ຂີ້ງົວຕິ?
ຂີ້ໄກ່
ຂີ້ງົວຂີ້ໄກ່
ຂີ້ອັນຊາວດຽວ.
ອັນນີ້ໝາກນ້ຳບໍ່ແມ່? ເອົາແມ່ ອັນນີ້ນ້ອຍ ອີແມ່ຫວ່ານເດນີ້.
ອັນບົວລະພານະ.
ໂອ້
ແມ່ໄປ
ນີ້ ອັນເຮົາເອົານີ້ມາປູກນຳປ້າດາວອອກຂຶ້ນແລ້ວເດ້ປ້າດາວ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ.
ນີ້ ບອກນີ້ຂຶ້ນໝົດລະ.
ບໍ່ງາມຂອງແມ່ນະ.
ຜັກບົວເຮົາງາມ
ງາມກວ່າຂອງແມ່ອີກ.
ປ້າ ຜັກຂຶ້ນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າປ້າດາວ.
ໂອ້ຍ ຫຍ້າຢ້ານມີໄດ້ນະ. ເອີ ມາແຕງໃສ່
ນີ້ໝາກແຕງ.
ອັນນີ້ຜັກໂບ້ ພີ່ເລີຍອັນນີ້
ຜັກໂບ້ທຳມະດາ ຜັກໂບ້ຂອງປ້າດາວຫັ້ນ.
ເອົາ ເຈົ້າບົງນານ ເອີ ນານນັ້ນເນາະ.
ນານນັ້ນລາວອອກໄປເສີພຸ້ນ.
ໂອເຄ ປາດໂທ້ ບ້ານມັນຈະແຫ້ງເຍີ.
<laughs> ຕາແຫ້ງເສຍຫຍ້າຕິ ບັດຫຍ້າມັນຂຶ້ນນະ. ຈີມທຸກມື້ເນາະ.
ຈີມທຸກມື້ແທ້. ປາດໂທ້
ມາແມ່ ມາເຮັດຢູ່ພີ້ແມ່ ດິນບໍ່ກວ້າງໆ ມາເສຍເອົາແລ້ວກໍເຮັດເອງ.
ມັນຍາກນຳຜູ້ຂຸດນານນັ້ນແຫຼະ.
ຮະ?
ຍາກຂຸດນານ.
ດິນບໍ່ກວ້າງໆ ປ້າດາວມາເຖາະແມ່.
ມັນອຸກນຳນານນີ້ເດ້.
ແຕ່ວ່າໝາກ ແມ່ ເຮົາຄິດວ່າໝາກຖົ່ວຊິບໍ່ງາມ ໝາກຖົ່ວກໍເລີ່ມຂຶ້ນແລ້ວນະແມ່ເນາະ. ໝາກຖົ່ວບໍ່ອອກດີ ມັນເຜົາເດ້ປ້າດາວ. ບໍ່ ມີມັນເຜົາ ຊື້ແກ່ນມາເລີຍມາປູກນີ້ນີ້ ມັນເຜົາ ຢູ່ໃນນີ້ ສອງຂຸມນີ້ ສອງຂຸມນີ້ແມ່ນມັນເຜົາ.
ຂຸມເລີຍອັນນີ້ນະ.
ເອີ ພວກບໍ່ນະ ອັນນັ້ນນະ.
ເອີ
ສອງຝັ່ງນີ້ນະ.
ອັນນີ້ເດ້ຈ້ະ
ມັນເຜົາ.
ໂອ້.
อ่อนช้อนแต่ผู้ขุดเฮินติ
โต้ยขุด
จันผู้ขุดแล้วนี่
ขุดหมดแม่นแต่โต้ยหมดเลยนี่ คันแม่จันขุดนี่
ยอม ยอม แม่ก็ยอม
อันนี้หมากแตงกำลังงาม
หมากแตงเลย
หมากแตงอัน
หมากแตงกวาน้อย
เออ หมากแตงกวาบ่น้อยก็
อันนี้อันเฮ็ดค้างขึ้นได้นี่
เออ เฮ็ดค้างขึ้น
โอ้ สายฟางมันสิกุมบ่เด้
ฮะ
ลูกก็บ่เอาสายเอ็นนะ มันจังอันนั้น
โอ้ บาดเดียวมันก็หมดแล้วติบ่
โอ้ หมดก็คุ้มก็
ถ้าตูบนี้แล้ว แล้วป้าดาว บัดฮอดมื้อสะลองแล้วป้าดาวมาเด้อ
ตูบเฮ็ดเพราะว่านี่นะ
เอ้า เฮ็ดได้ ถ่ายคลิปเฮ็ดไว้กินข้าว เฮ็ดไว้นั่งลิ้น พี่น้องมากับมาลิ้นพี้แหละ
คือบ่เฮ็ดเฮือนหานอันนำ
เออ
เออ พอมีแล้วว่าอันนั้นน่ะแม่ดาว
ไปเลย
เฮือนโฮมหั่นน่ะ
เสนอแล้วได้เว้าแล้วได้
เจ้าเว้าแล้วติ
เว้าแล้วก็ลูกก็ไปเว้าอีมื้อเลย
โอ้ย มื้อวานนี่เอาขาบักออโต้ให้
ลูกเพราะว่า เออ ไปเว้าเฮาแล้วเฮาสิมาย้ำตื้ม ซอยมอย
ซอยมอยอันนั้นบักออโต้ให้นะวานนี้เนาะแม่เนาะ บุญแต่งกินแน่
ไปอีกอันนี้
เว้าแล้วเด้ แม่เว้า
เซาอัน เซาจดแล้ววะ
จดแล้ว
มื้อเดียวเซาสิเสนอไป
ยังบ่ทันได้ฮู้เลยนะ
เออ ทุกคน พอดีมีโครงการเฮือนโฮม เฮือนโฮมแบบของ
เฮือนโฮมนะแม่จันนี่ถือเลขขนาดเลย
เสนอ
เฮ็ดอยู่ดอนซื่อ
ๆ บ่แล้ว อันนี้ก็ซื้อป่าเลย
บ่ โฮมมันนี่บ่เอา เฮ็ดอยู่
บ่มีโฮมอันนั้นเนาะ โกมมาเกงโกมไปเลยเลย
บ่ เฮ็ดให้กวมอันนี้บ่ได้เด้ป้าดาว
เอาบ่ได้
กวมมะนาวบ่ได้เด้ เออ ต้องเฮ็ด
นี่ เฮาต้องได้ตั้งว่างอันนี้ได้ เห็นว่าบ่ฮู้โกมนะ
ขึ้นลงมาแยงนี่หมดเลย
จัน
เอ้ย
งบลูกมันเท่าเดิมมันว่าดัง เอาขึ้นมาเฮ็ดมาปุ๊บมาตั้งมา
พวกกันก็บ่ฮู้เนอะ
อันใดแม่
ดังอันนี้อันโตขึ้นเทิงอันนี้แปรบุญอันนี้ โตอันย่อขึ้นอันเป็น
แปลว่าเฮ็ดดะ แปรแนวนี้หั้นนะแม่นบ่ เออ เอาเทิบว่าเอายก เอาแปรช่ำเฮือนโคเอาว่า
เอาเทิบว่าเอาแหลมมา
เอาคืออัน
ต้องถามโต้ยพุ้นละ
ฝรั่งใส่แก้มมาจัง
เออ เฮ็ดผิดสูตรเจ้าบ่ได้ก็
อ้าว มันก็สิใหญ่ทันเดือน 12 อยู่ว่ะ
ได้เนาะ
ว่าบุญกินเจียง เพิ่นว่าปลูกใส่บุญกินเจียงนี่นี่กับหอมบัวนี่
ได้
ย่านแต่กินหมดก่อน
มันสิจักเดือนหนึ่ง คาวเดียวหนึ่ง หอมบัวนะ มันไม่ได้ขึ้นแนวอื่น
จิ้มจิ้มเร่งฝุ่นแล้วก็ขึ้นแล้วเนาะ
ธรรมดาปกติมัน 15 มื้อได้กินแล้ว คันบ่ง
มาถามสูตร นี่เจ้า อัน เจ้าละ ทั้งเทิงละแม่นเฮ็ดมีดซัก ซัก เจ้าเสื้อจะสองด้านแบบนี้ก็
ผู้เด้อ
อาชีนะ
เออเสื้อปุยยาง
ปูยางนะ กันพัด สูดกันพัดซ้อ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 หมด เจ้าแบบว่าเอาเสื้อสองอันก็พอ จักเศร้าเฮ็ดเลยบ่ฮู้แนว
เสื้อแล้วนะเสื้อมันก็กินกันอยู่หั่นแหละ
เสื้ออันสองคุมคือสว่าเสื้อแต่ทั้งเทิง
บ่ที่จริงอันฮากมันไปหมดหั่นล่ะป้าดาว
ธรรมดาที่แจด้านนี้มันได้ฮับโพดหมด อันเฮาเชิญนะเจ้าว่าเสื้อแต่สองอันด้านทั้งเทิงแล้ว
ป้าดาวมาเว้าเรื่องอัน ลูกชายเสื้ออันเสื้อปุ๋ยยาง
สูตรเพิ่น
อีแม่ใส่เอาเดือสันแม่
เจ้าเชิญจะแล้วเลยเจ้านะ
ค่อยขุดความด้าน
แน่ๆ เออ
ค่อยขุดตามด้าน
โดย ขุดละขุดอันเฮ็ดเดี๋ยวนี้วะมื้อนึงขุดเอามีดจำแต่ซื้อวะ
เอาแล้วขุดชลวดขึ้น
ขุดชะลวดสาวสวดสาววะโอเค
<laughs> ผู้มีประสบการณ์ปลูกยางแล้วมาถามผู้มีประสบการณ์ปลูกยาง <laughs>
บ่แม่นเพิ่นเลยลูกชายเฮ้ยหลังเธออยู่แล้วแล้วมีเมยแล้วไปมื้อนี้เสียยานั่นน่ะเมยแล้วไม่ได้ไป
อืม
นะ กับล่อว่าลูกชายสิเมื่อเลยมันชนะ
อันพอดีอัน ลูกชายพัดบ่อยู่เนาะ
ลูกบ่แล้วลูกชายไปหาแม่เพิ่นเข้าไปห้องน้ำ
บ่นะเขาว่าไอ้สี่หั้นนะ
เออบ่อยู่บ่อยู่แล้วไปเสื้อท่าเพิ่น
อืม
ตายตายปุ๋ยแล้วบ่ เมียก็หากระเซอนี่สิ โตพันหูขอโทษแล้วทราบพอเป้ไม่ได้โทรหาว่าปุ๋ยนี่สิเฮอแม่เซอร์ตะเลอ
บ่ตายดอก
นะ เออตายแล้วก็ตายแล้วเลย
มันบ่ตายดอก แห้งแซ่บมันติ มันแห้งแซ่บปุ๋ยประดาวหันติ
ประกาศเนี่ยมาแต่ที่เลยว่า
เอากระบงเอา
เออเจ้าว่านเอา
เออว่านเอา
มาช่วงนั้นน่ะ
เออ
โอ้
มันแตกข้าวสลาด
ง่ายป้านี้เลยเนาะ
ใหญ่วะนี่
จะอ่อนนานพักนี่ด้วยตัวเอ้ย ประกาศสิ่งนี้จะว่าบ่งามมากก็ขึ้นซ้ำนี้เลย
โอ้ยตายหมดก่อนนี่ตัวหน้านี่นะเขายังว่านไล่นี่มันบ่ได้ยังเป็นแบบนี้น่ะนี่
มันบ่แข็งแห้ง
อันนั้นมันก็เลือดอันนั้นเลือดตาย
เออตายแล้วก็ยาก
อันนี้ขุดแล้ว อันเศร้าๆแล้วเอาเดี๋ยวมาบงมา
อันนั้นมาซาวมือ
นี่ที่หดน้ำแล้ว ปลูกผักกาดตีนี่ตัวนั้นน่ะ
อืม <laughs> ปลูกขนูกิน <laughs> หนูบ่มีข้าวกินแล้วปลูกขนูกิน นี่ ອຶບ.
ຜັກກາດຕີນໝີ່ນີ້ໄດ້ບົງຫ້າງ ຜັກກາດຕີນໝີ່.
ເປັນເດີຄືບົງຫ້າງແມ່?
ຊະຊິຕົ້ນເຍີນີ້.
ເອີ ແກງໃສ່ກະດູກໝູອີກ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ຢູ່ເຮືອນດຽວນີ້ຊື້ກະດູກໝູຕິດເຮືອນເລີຍ.
ຫ້າຕົ້ນ.
ຕົວນັ້ນແປດພຸ້ນນະແມ່ເນາະ.
ເອີ ຜັກກາດອັນນີ້ ນີ້ຜັກກາດຕີນໝີ່ໄດ໋ ຊະຊິເປັນຫົວໄດ໋ນີ້.
ຄິດເຫັນຕອນນັ້ນມື້ເຮັດດອງຫັ້ນເນາະ.
ລອງເບິ່ງເດີ ບົງປີນີ້ຄືຊິຄືປີກາຍນີ້ບໍ່?
ຕ້ອງເນັ້ນ ຕ້ອງເນັ້ນໃຫ້ມັນແໜ້ນໆເນາະ.
ອັນນີ້ມັນຕົ້ນນ້ອຍ ເອົາມາແຕ້ມໃສ່ນີ້ໄວ້.
ຊິອອກຢູ່ຫວາ?
ຊິຕາຍຫຼືຊິຍັງຢູ່ ຊິອອກ ມັນອອກແລ້ວ. ເສຍດາຍ.
ແມ່ຈັນສອນອູວ່າເວລາບົງຜັກໃຫ້ເນັ້ນແໜ້ນໆ. ໄອ້ແນ່ກັບຟິງເມື່ອໃດກໍເຫງົາໆເນາະ. ເມື່ອວານນີ້ຢູ່ກັບຟິງໝົດມື້ ຟິງກໍຕັດຄລິບໃຫ້ພີ່ແນ່ໝົດມື້. ສວນແມ່ຈັນ ເອົາໄປເອົາມາເຮັດຂາຍ ບໍ່ໄດ້ທັນຂາຍ ມີແຕ່ກິນ ກິນ ກິນ.
ເອີ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຊື້
ເນາະ ປະຢັດເງິນເນາະ.
ມີເທົ່າໃດເອົາໄປຂາຍກໍຊື້ຄືກິນຄືເກົ່າ ບັດຈີນັ້ນມາ.
ເຫຼືອກິນຈັ່ງຂາຍ.
ເຫຼືອກິນກໍຈັ່ງຂາຍ ເຮົາໄປຂາຍມາ ເຮົາກໍໄປເອົາມາຊື້ກິນ.
ໝາກແຕງກໍໄດ້ກິນນີ້ ບໍ່ໄດ້ຂາຍເອົານີ້. ປ້າ ເຮົາບໍ່ຄິດວ່າໝາກແຕງຊິງາມອະ.
ເກືອບຕາຍ
ເກືອບຕາຍ ສ່ວນຊິຂຶ້ນກັບແມ່ຈັນໃຊ້ວິທີ
ໃສ່ຝຸ່ນ ຈີມວານນີ້ກໍໂພະຝຸ່ນ ຫວດນ້ຳ.
ພໍອຳມາລາປູກໝາກໂມ ຖ້າໝາກໂມລາວໃຫຍ່ ໄປເບິ່ງໝາກໂມລາວກ່ອນ ນາໄປເບິ່ງສວນໃຫ້ອຳມາລາກ່ອນ.
ມື້ອື່ນໄດ້ປູກໂຕນີ້ ມື້ອື່ນນະ.
ພໍ່ຈ້ອຍເອົາຜູ້ດຽວ ເບິ່ງດູ ເອົາອອໂຕ້ມາກ່ອນ. ໂອ້ ໄປເອົາຜ້າແພມາແຕ່ເຊີ ຕາ ອີແມ່ບໍ່ບອກກັບພໍ່ກໍ ພຸ້ນນະ.
ພໍ່ແຜ່ ພໍ່ແຜ່
ทุกคน
สบายมาเลย อันนี้
นี่
หาเจว่าจะหัดบ่หัดเอิก
ยืนนี่นี่
เนาะ
ພໍ່ຫຍັບມາພີ້ເດ້ພໍ່ ພໍ່ຟອງເຮັດວຽກດຽວນັ້ນຕົກຖືກ.
หัดบ่หัดเอิก
ມາໝໍ້ເດ້.
ເອີ ຢ່າມາໝໍ້ເດ້ ອອກມາ ອອກມາ.
ມີອັນປະກັນໄພເດ້.
ມີປະກັນໄພ ອອກມາພີ້.
ນີ້ເອົາ
ຈີມົວເຊບຕີ້ເດ້.
ສາກພໍ່.
ໂອ້ ເອົາໂຕເອີຍ ນອນຫວາ.
ໂອ້ ມັນຍັງເຫຼື້ອມແສງບໍ່?
ເອີ ເຫຼື້ອມແສງໃຫ້ກໍ
ເຊືອກນີ້ເອົາ ນີ້
ເປັນສາກ ອັນນີ້ປົກໆ ຈະໄປນຳແມ່.
ໄປລະເນາະ.
ຈະອີແມ່ຈະໄປສົ່ງໃຫ້ອີພໍ່ ອີແມ່ຊິໄປເອົາອັນນັ້ນ ເອົາເຄື່ອງ.
ເອະ ຢັນອີກ ຂານີ້ຢັນອີກໄງ ປຶດປັດປຶດປັດ ຢັນພໍຕູ້ນະ ຍັງໄປຢັນຕູ້.
<laughs> ພໍ່ຈ້ອຍ.
ນີ້ ເອຈັ່ງຊີ້ໃສ່ວ່າຕູ້ເຮົາ
ເບິ່ງຖົງຢາງ
ຕູ້ ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງແມ່ຕູ້.
ອ່ະ ດຽວອີແມ່ຊິເອົາໄປລະໄປ.
ຕູ້ດຳນາ.
ຢູ່ໃກ້ອັນບ່ອນເພິ່ນເຮັດວຽກໂພດ.
ມັດຮອບດຽວກໍໄດ້ນະ ພາໄປກ່ຽວ.
ຢູ່ໃກ້ບ່ອນເພິ່ນເຮັດວຽກໂພດ ເອົາໄປກ່ອນ.
ຫົກປຶບ ກໍແລ້ວກໍຢູ່ເລີຍ.
ເອົາໄປກ່ອນພໍ່ ເອົາໄປພຸ້ນກ່ອນ ດຽວເຮົາ
ຢາກລີ້ນຢາກເທົາໄດ້ເພິ່ນນີ້ຢາກນັ່ງ.
ໄດ້ມາ ມານີ້ເອົາພຸດ
ຕູ້ຊິເອົານະ
ພຸດໃສ່ແມັດ.
ພໍ່ ໄປເຮືອນພຸ້ນນະພໍ່ ບໍ່ນັ່ງນີ້ນະ. ເອີ ເພິ່ນເຮັດວຽກດຽວອັນນັ້ນ ຂີ້ຢ້ານ <laughs> ຜູ້ດຽວໜຶ່ງຍຸງໝົດເຮືອນ ຄືແມ່ນໍວ່າໄດ້ແທ້. ເອີ ດຽວນ້ອງອູ້ຊິປິດຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເດີ. ມື້ນີ້ມາຣີວິວຕູບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ແລ້ວກໍຣີວິວສວນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງທຸກຄົນ ແລ້ວກໍມາບອກຂ່າວດີຖືກເລກ. ດຽວນ້ອງອູ້ຊິເຮັດອັນນັ້ນກິນ ເຮັດເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ຍກິນເອົາດີກວ່າ. ໄປເອົາໃບເຕີຍເຮືອນປ້າດາວກ່ອນ ແລ້ວກໍຊິມາເກັບຜັກບົ້ງ ໄປເບິ່ງຊີ້ນຢູ່ ໄປຕະຫຼາດໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ. ສ່ວນເມນູອັນໂຕເຮົາວ່າໄປກິນມື້ອື່ນເຊົ້າເອົາຊະ. ມື້ນີ້ກິນແນວເບົາ ກິນເຂົ້າຕົ້ມກຸ້ຍ ເຮົາຊິເຮັດໃຫ້ກິນເດີ. ກິນບໍ່ແມ່? ເຮັດໃຫ້ກິນເນາະ. ຂົ້ວຜັກບົ້ງແຊບໆໃສ່. ອູ້ຄິດວ່າພໍ່ຈ້ອຍໜ້າຈະມັກ ຊິໄປຊື້ເຄື່ອງໃນໝູ ໄປຊື້ຊີ້ນໝູມາເພີ່ມກ່ອນ. ບໍ່ມີ ໝົດແລ້ວເນາະແມ່ເນາະ. ໝົດລະ ດຽວໄປຕະຫຼາດກ່ອນທຸກຄົນ. ເນາະທຸກຄົນເນາະ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ. ບາຍບາຍ.